สวัสดีค่ะ ก่อนสิเบิดมื้อนี้เนาะค่ะ ก็อยากสิมาบอกไว้ก่อนว่า อ่า แม่ตะวันนี่สิมาเว้าเป็นระยะระยะเนาะค่ะเนาะ สลับกันกับ อั่น รูปของหมอลำทองฮวดเนาะค่ะ หรือว่าคุณยายเสือฮวดเรานี่เนาะ แล้วก็ของคุณพ่อวรรณา หมอลำวรรณา ช่วงชีวิตของเพิ่นที่เหลืออยู่ ก็อยากสิถ่ายทอดเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ไว้แหน่นะคะ ก็อาจสิเป็นรูปของผู้เฒ่าทั่วไปนี่ล่ะค่ะ แล้วก็อาจสิลงไว้แหน่ตามที่เราสามารถที่สิลงได้นั่นล่ะค่ะ ก็เบิ่งไว้แหน่บ่เบิ่งไว้แหน่ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ล่ะค่ะเนาะ ที่สิติดตามหรือบ่ติดตาม แล้วก็สิมาเว้าว่าเรานั่นเกิดมาจั่งใด ตั้งแต่จำความได้ก็เห็นเพิ่นสอนลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะ เอาที่ความจำเรา เรามีนั่นล่ะ ที่เห็นเพิ่นสอนเป็นจั่งใดมาจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็ได้อยู่กับแม่กับพ่อมา เราได้เห็นจั่งใด เพิ่นเลี้ยงเพิ่นสอนหมอลำเป็นจั่งใดแหน่ ก็สิมาเว้าสู่กันฟังในช่วงความจำของแม่ตะวันที่มีอยู่จั่งซี้แหมค่ะ อ่า เห็นหมอลำอีก อั่น คนใดแหน่ รู้จักหมอลำคนใดแหน่ จำได้ไผแหน่ ยามเพิ่นสอนหมอลำเพิ่นสอนจั่งใด อ่า แล้วก็ตัวแม่ตะวันนี่ ผู้นี้มีส่วนร่วมจั่งใด ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นจักร้านจั่งซี้แหมค่ะ เอา เอาเท่าที่ได้ที่เราจำได้เนาะค่ะเนาะ ก็อยากมาเล่านะ <laughs> อยากมามีส่วนร่วม <laughs> เว้าจั่งซี้ซะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็เสียไปแล้วเนาะ อ่า แต่เพิ่นก็ยังอยู่ในความทรงจำเรา ความดีเพิ่นก็สร้างไว้เนาะ ฝันยามใดก็เห็นแต่เพิ่นอยู่ทางฟ้า ฝันยามใดก็ฝันว่าเพิ่นลงมาแต่ทางฟ้ามาหาจั่งซี้แหมค่ะ อ่า สิเป็นอุปทานก็ช่าง แต่ว่าเพิ่นก็ยังเป็นนางฟ้าในใจของลูกอยู่เสมอล่ะค่ะ เนาะ แล้วก็คุณงามความดีของเพิ่นที่สร้างไว้ก็คือมีลูกศิษย์ลูกหาให้เราได้เห็นนะคะ มีน้องน้องของน้องน้องหมอลำนะคะ ก็ยังไต่ถามหรือว่ามี เอฟ ซี ก็ยังเบิ่ง Facebook อยู่จั่งซี้ แม่ตะวันก็ดีใจเดะค่ะ เอ่อ อั่น หน้าในนี่น่ะ โอ้ หน้าแม่ตะวันน่ะงามหลาย ก็คือจั่งผู้สาวส่ำน้อยนี่มันล่ะบ่แม่นเด้อ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวสิใช้แอปต่อไปมันบ่แม่นสาวส่ำน้อยสิให้เบิ่งเด้อ มันเอิ้นแม่ตะวันนี่หน้ามันเป็นแม่ตะวันแล้วเดะ เดี๋ยวสิใช้แอปตัวอื่นอีกเด้อ หน้าสิเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยอย่าตกใจเด้อค่ะ อืม อย่าตกใจเด้อ แล้วสิเห็น เออ ว่าหน้าแม่ตะวันเป็นจั่งใด แอปตัวอื่นมันเป็นจั่งใด มันสิได้เปลี่ยนแปลง สิได้เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยเนาะ เออ มันสิว่า เอ้ย แต่ว่าหน้าจริงเราเอาไว้ซะก่อนเนาะ สมัยซุมื้อต้องทันเกมเขาเดะ ต้องทัน ไอ ที เดะ มันค่อยสิม่วนเนาะ เออ เล่นนำเขาแหน่ เฒ่าแล้วก็ช่างเถาะ หัวใจมันยังพอปะ ไปวัดไปวาไหวอยู่เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเด้อ หวัดดีจ้า